สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พาไปดูกล้องที่ร้าน Fotofile ครับ เป็นกล้องที่ทาง Fotofile โทรมามาถามผมว่า เขาตอนแรกไม่บอกว่าเป็นกล้องอะไรฮะมาดูไหมพี่กั้งเออมีกล้องใหม่มา เราก็ขำทำไมไม่บอกเออก็สุดท้ายคุยไปคุยมาก็เออเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ มีกล้องตัวนี้มาที่ Fotofile นะครับ ก็คือตัวของกล้องถ่ายภาพยนตร์ถ่ายหนังเลยเนี่ย ตัวกล้องอันใหม่ของ Sony ครับ กับตัว Sony BURANO ครับ ก่อนหน้านี้ตัวกล้องถ่ายหนังของ Sony เนี่ยตัวเทพสุดตัวท็อปสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Sony Venice นะครับ ปัจจุบันออกมาถึงตัวของ Sony Venice Mark สอง แล้วนะครับ แล้วก็ รองลงมาก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัวของ เอฟ เอ็กซ์ เก้า แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ หก เลย แล้วก็ที่เป็น line up ใหม่ที่ Sony ทำมาเนี่ยก็คือตัวของ เอฟ เอ็กซ์ สาม นะครับแต่คือตัวของ Sony BURANO เนี่ยมันคืออยู่ตรงกลางระหว่างตัวของ Venice กับตัวของ เอฟ เอ็กซ์ เก้า ครับ ก็คือตัว BURANO เนี่ยแทรกตรงกลางเลยครับ เป็นตัวเหมือนเรียกว่าเป็น Baby Venice เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า พวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยได้มาจาก Venice หมดเลยครับ ทั้งเรื่องของ Color Science นะครับ ทั้งเรื่องของพอร์ตต่างๆ เพียงแต่ว่าตัว BURANO เนี่ยมันจะมีขนาดเล็กกว่าตัวของ Venice อยู่พอสมควรครับ ซึ่งตัวของ Sony BURANO นะครับในไทยนะถ้าดูจากราคาในอเมริกาเนี่ยผมว่า มี เก้าแสนล้านนึงอ่ะเฉพาะตัวกล้องนะ ซึ่งถ้าจะเอา setup แบบครบๆเนี่ยโอ้ยังไงก็เกินล้านอ่ะสำหรับกล้องถ่ายหนังในระดับนี้นะ
เจอเลยฮะ โอ้โห จานหนูตัวใหม่ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ผมมาดู BURANO อย่างเดียวเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยมี Venice มาด้วยอ๋ออัน เอฟ เอ็กซ์ เก้าหรือ Venice อันนั้น
มันจะบุกห้องเลยเหรอ
อันนี้ Venice หรืออะไรอ่ะ
ใช่เวนิส
โอ้โหเมื่อกี้เพิ่งพูดในวิดีโอพอดีเลย
เยอะแยะ อยากเล่นเล่นเลย
เอาไม้ไปเลยเดี๋ยว
เยอะแยะ
เอาไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ยถือไม้หน่อย
โอเค พี่กั้งอยู่ในร้าน Fotofile แล้ว แล้วก็แบบว่าตอนนี้มี Burano มี Venice ให้ลองด้วยนะ ก็มี
อยู่กี่วัน Burano อยู่กี่ชั่วโมง
ความจริงอยู่ไปแล้ว อยู่ไปแล้ว แล้ววันนี้ก็มาให้รีวิว แล้วก็มาให้พี่กั้งดูอีกรอบหนึ่งนี่ไง
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ดูดีมาก แล้วก็อย่าลืมเวลาที่มา Fotofile ลองได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งเลนส์พันสองร้อยมิลตัวละแปดแสนอะไรก็มีให้หมด
อ่ะเนี่ยร้านกล้องน้ำแดงใครมาโดนน้ำแดงปุ๊บเสียตังค์ทันที
ถูกต้อง
ผม confirm ผมโดนมาหลายทีแล้วหลังๆเนี่ยเวลาที่ที่ร้านเอาน้ำแดงมาให้นะผมบอกอิ่มแล้วขอน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่อยากเสียตังค์จริง
แล้วโดนกาแฟเข้าไปอีกนะ
ไม่อยากเสียตังค์จริง
รูดเพิ่ม
ไม่อยากเสียตังค์จริงอ่ะใครอยากมาลองส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมมา Fotofile โอเคอาจจะแบบไม่ได้เป็นลูกค้ากระเป๋าหนักมากแต่คือเวลาแบบนึกถึงพวก
อืม
accessory หรือนึกถึงกล้องอะไรเงี้ยเออก็จะมา Fotofile แล้วผมอ่ะหลายๆครั้งก็จะได้ลองกล้อง ไม่ได้จากแบรนด์ด้วย จากใน Fotofile เนี่ยมาลองอย่างล่าสุด
ลองเลยเพราะว่า
Canon ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟสองจุดแปด
อืม อ่า
ผมอะมาได้จับที่นี่ก่อน ก่อนที่
ใช่
Canon จะประกาศราคาด้วย
ก่อนทุกอย่างอ่ะ ผมจะได้ก่อนเสมอ
ก่อน Canon อีกวะก่อน Canon ผลิต
ใช่ ไม่โอ้ยแล้วจะไปเอาจากโลกหน้ามาหรือไงล่ะ
โอเค พามาดูกล้อง Burano นะครับ ตามสัญญาที่เมื่อกี้พูดไว้นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยจริงๆผมอะถ่ายคอนเทนต์กับ Channel ของทาง Fotofile ไปเสร็จแล้ว ผมไปดูบรรยากาศก่อน อ่ะตอนนี้โอ้ไม่รู้ใช้ดูทางไหนเลย ห้องเต็มไปด้วยอุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์ อันนี้ผมไปดูก่อน อันนี้ช่องผมเรียกว่าช่องที่เขามีอุปกรณ์เยอะเนี่ย ตอนนี้เขาตั้งสามกล้องนะทุกคน อันนี้ผมไปดูก่อน ปกติเวลาผมถ่ายเนี่ยกล้องเดียวนะ อันนี้เรามาดูกล้องคนรวย ช่องคนรวย <laughs> ช่องคนรวยเขาจะ ตั้งแบบนี้ครับ
ต้องล้านกล้อง
ตั้งเนี่ยก็คืออ่ามีกล้องหนึ่งกล้องสองอ่าแล้วก็มีอ่าคนคอยคุมมอนิเตอร์เสียงถ่ายด้วยช่างช่างภาพอ่ามีกล้องสามมีไฟ อ่าไฟไม่รู้กี่ตัวเนี่ย เออก็ถ้าอยากได้อุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยหรือมาปรึกษา ว่าจะถ่ายคอนเทนต์เนี่ยก็มาที่ Fotofile กันได้ครับตรงนี้ ส่วนตัวของกล้อง Burano อยู่ตรงนี้ ซึ่งที่เมื่อกี้ตอนแรกเราพูดไปตั้งแต่ก่อนเข้ามาเนี่ยก็คือเราพูดถึงตัวของ Venice ไปด้วยเออ โชคดีมี Venice อยู่ที่โต๊ะด้วย ผมให้ดู Venice ก่อน อันนี้คือตัวกล้องมหาเทพที่หนังใหญ่ๆใช้ หนังหลายเรื่องที่ได้ออสการ์ก็ใช้ตัวของ Venice นะครับตรงนี้ซึ่งตัวเนี้ยก็คือตัวของ Venice เอ่อ Mark สองแล้วเอ่อซึ่ง Venice Mark สองตอนนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับ
ประมาณสองล้าน
สองล้าน
ประมาณนี้
ก็เทสลา คันหนึ่งโดยประมาณ
อ่า
อ่าเทสลาคันหนึ่ง
จอดอยู่บนโต๊ะ
อ่าส่วนอันนี้พระเอกวันนี้ที่เรามาดูกันก็คือตัวนี้ครับ ก็คือตัวของกล้องถ่ายหนังที่ผมบอกว่ามันอยู่ ก่อนหน้านี้มันคือกระโดดจาก Venice เนี่ย แล้วก็ไป เอฟ เอ็กซ์ เก้า เลย แต่อันเนี้ยมันมากลายเป็นตัวเนี้ยที่มาคั่นกลาง ก็คือตัวของ Sony Burano ที่มันเป็น Baby Venice อ่าราคาก็เป็นครึ่งหนึ่งของตัว
อืม
Venice อ่าซึ่งตัวเนี้ยราคาประมาณ
เก้าแสนนะ ประมาณเก้าแสนตอนนี้มัดจำที่ Fotofile ได้เลย
อ่าส่งของได้เมื่อไหร่
มัดจำมาก่อน เราจะพยายามถึงที่สุด
อ่า โอเค
ให้เร็วที่สุด
อ่า ถ้าถ้าคุณผู้ดูเป็นเป็นสายแบบ production กองถ่ายถ่ายหนัง ถ่ายโฆษณาอ่ะตอนเนี้ยสามารถมาจองที่ Fotofile กันได้แล้ว ถูกไหม
อืม
เอ่อซึ่งตัวเนี้ยอันเนี้ยพามาดูคร่าวๆว่าผมก็ เอ่อผมก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันครับ คุณผู้ดูครับ กล้องในระดับที่มัน advance มากๆขนาดเนี้ยโอ้โหเราดูเราก็งงๆนะว่ามันจะต้องปรับยังไงเนี่ยดูดิ เออซึ่งถ้าตัวของ Burano ก็จะมีรีวิวในช่อง Fotofile ด้วยไหม
ใช่ฮะ ผมกำลังรีวิวอยู่ บทเยอะมาก ข้อมูลเยอะมากๆ แล้วผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครที่รีวิว Burano ด้วยนะ เพราะว่า เพราะว่ามันเยอะมากอะแล้วสเปคมันก็ซีเรียสถึงขั้นแบบไปต้องไปเทียบกับ
เออ
Venice บางส่วนหรือแม้กระทั่ง
เออ
เอฟ เอ็กซ์ เก้า อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ติดตามได้ในช่อง Fotofile เดี๋ยวผมรีวิว
เออ
Burano ให้ฟังว่าดีไม่ดีเอ้ย
ไอ้ จริงๆอ่ะโหถ้าถ้าเป็นไปได้นะ อยากเดี๋ยวให้เขาถ่ายเสร็จก่อนผมอยากมาขอไฟล์พลัมไปลอง color grading ดู ว่าแบบ
เออ
color science ในตัวเนี่ย ระดับ Venice ระดับ Burano เนี่ย มันมัน advance กว่าที่เราใช้ในกล้อง mirrorless ไปแค่ไหน เออ อันเนี้ยอยากลองมาก
แล้วเราก็ใช้เลนส์แบบว่าเลนส์ ZEISS ที่เป็น ZEISS จริงๆนะ ไม่ใช่ Sony ZEISS นะ เพราะว่า Fotofile เป็นตัวแทน Carl Zeiss อยู่แล้ว แล้วก็ร้านเราก็มี Zeiss ซี พี ทู ซี พี ทรี ที่เป็นเมาส์เป็นเลนส์
อ่า
พี แอล อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราจะไม่รีวิว เราจะไม่เมาส์แล้วก็ test ด้วยเลนส์แบบ
อื้อหื
เมาส์ E Sony G Master อะไรอย่างเงี้ย
อ ขิงอ่ะ ขิงอ่ะขิงอ่ะ
เราจะไป พี แอล เลย
ขิงอ่ะขิงอ่ะ
ไม่เพื่อให้ได้คุณภาพ
เออ
จริงๆ grading ออกมาได้อารมณ์ฟิล์มจริงๆ
อ่าเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงเลนส์เมาส์ พี แอล เลนส์ถ่ายหนัง เคยมาเกาะหน้าตู้ร้าน Fotofile ผมว่าหลายคนอาจจะเคย
อืม
แล้วเห็นเป็นเซ็ตเลนส์ Zeiss จำไม่ได้ซีรีส์ไหนที่มันประมาณแบบสี่ห้าตัวสามแสนนะ
มี Zeiss ซี พี ทู นี่แหละ
เออ
ขายดีมาก
เออ
เพราะว่าถือว่าถูกนะ
เออ
เพราะว่าอย่างซีรีส์โซนี่ที่แบบว่าขำๆอ่ะ ยังมีแบบหลายแสนเลยอ่ะ
เออ
แต่ Zeiss แล้วแบบตอนนั้นจัดเซ็ตแล้วประมาณสามแสนกว่าถือว่าโอเคมาก
เออ อะไรอย่างนั้นนะ
หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้มี Supreme Prime อยู่ ก็คือแบบ
ดูหน้าดูหน้า <laughs>
ผมแบบไม่รู้มูลค่ามันจริงๆ
เออ
แต่ว่ามันแพงแหละ
เออ
แล้วก็ไม่จำเป็นอยากแกะ
เออ
<laughs> แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากลองจริงๆ อยากซื้อจริงๆ เราอย่างที่บอกไปเราพร้อมจะให้ลองทุกสิ่งเลย นะ
Looking back at being young and feeling small in the world, playing with angels, holy pages, busy doing the work. Now we're standing in the present, and I hope you're amazed by everything you dream to help you get to this place. Say, every day it blows my mind, watching how things all align. And now you're noticing the universe wants you to succeed. Take out your candles and remember to have faith when you leave. Sit at the table with the plate that I made for you. You're ready for what's next. I hope you're taking the views too. And if you're ready for what's next, I hope you're taking the views too. Write a letter.
โอเค เสร็จจากที่ Fotofile แล้วครับ เดี๋ยวลงไปหามิตรสหายหน่อยที่ร้าน Bring Seven นะครับ พอดีลิฟต์มีโทรมาตอนจังหวะจะออกจากบ้านพอดีก็เลย เออโอเค บอกว่าเดี๋ยวเสร็จธุระจากที่ Fotofile เดี๋ยวไปหาลิฟต์ก่อน เดินหาลิฟต์ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมิตรสหายครับ โอเค ตอนนี้อยู่กับลิฟแล้วครับ
ครับ
มีอะไรฝากคุณบอกฝากบอกคุณผู้ดูหน่อยไหมครับ
ไม่มีครับ
เอ่อลิฟเอาของมาให้มาแจกในช่องครับ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าผมจะแจกยังไงหรือ หรือจะฮุบไว้เลย
<laughs>
<laughs> เอ่อขอบคุณลิฟด้วยครับ
ด้วยความยินดีครับ
ช่วงนี้ลิฟมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมไหมครับในช่องครับ อยากทำอะไรปีหน้า
ก็เออก็มีที่ตอนนี้ติดค้างไว้ก็มีเรื่องของ อ่ารถ รถที่ต้องถ่ายอัปเดตเพิ่ม
อ่า
อ่าก็ก็มีมีแค่เนี้ย แต่กล้องยังไม่พร้อมไง ตั้งใจว่าจะซื้อ ดี เจ ไอ Pocket สาม แล้วก็ยังหาซื้อไม่ได้อ่ะ
อืมอืม
อืม
เอาซื้อดีเจมาถ่ายรถ โดยเฉพาะ แต่ดีเจมันติดในรถยากนะ
ไม่ก็ถ่ายเล่าเล่าบรรยากาศรอบๆว่าเออเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างแล้วเราใช้งานอะไรเจอปัญหาอะไรชาร์จแล้วมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็รายละเอียดที่คิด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 ไว้คือจะประมาณนี้
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
ส่วนอย่างอื่นยังไม่มีอย่างอื่นยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม เหนื่อยเริ่มแก่แล้วเริ่มเริ่มรู้สึกหมดไฟ
โอ้ย โอ้ย
ไม่เอาจริงๆเอาจริงๆคือคือคือผมรู้สึกว่า YouTube เอ่ออยากทำนะ แต่มันไม่มีเวลาแล้วมันก็
เออมันใช้เวลาเยอะ มันใช้พลังงานเยอะ
ใช่แล้วมันเหนื่อยเนี่ยสายตาเนี่ยง่วงตลอดเวลา
เออ เออเข้าใจได้
อืม ตอนนี้ถ้าแบบหลับแล้วนอนแล้วได้เงินนะก็อยากนอน
โอเค ขอบคุณลิฟมาก
ด้วยความยินดีครับ
โอเค ออกมาจากที่ร้านลิฟแล้วครับกำลังจะไปที่ พารากอนต่อ จริงๆ อยากพูดถึงเรื่องของกล้องเพิ่มเติมด้วยนะ ทุกคนไม่ใช่แค่พามาดูกล้องตัวละ ล้านต้องกล้องตัวละสองล้านอะไรแบบนี้นะ แต่คือจริงๆเรื่องการเลือกกล้องสำหรับการถ่ายคอนเทนต์เนี่ยก็สำคัญนะทุกคนนะ สำหรับเรื่องกล้องนะครับด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยกล้องมันมี หลากหลายมาก มันไม่ใช่แบบมีแค่สมมติว่ากล้องใหญ่ mirrorless กล้องเปลี่ยนเลนส์ได้อะไรแบบนี้เนี่ยเออแต่ตอนเนี้ย กล้องมันค่อนข้างเฉพาะไปมาก ลองเลือกกันดีๆครับว่าเราอ่ะต้องการกล้อง ให้ใช้ในฟังก์ชันแบบไหนบ้างเอออย่างเช่นผมอ่ะเป็นคนที่พกกล้องใหญ่แล้วผมก็พูดอยู่เสมอว่ากล้องอีกตัวหนึ่งถ้าผมจะพกเสริมเนี่ย ก็จะต้องเป็นกล้องที่มันแตกต่าง กับตัวกล้องหลักที่ใช้ ให้มันได้ภาพหรือมีประโยชน์คนละแบบกันแบบนั้น ถ้าให้แนะนำสำหรับคนที่ซื้อกล้องนะครับตรงนี้ก็หนึ่งเลยถ้าถ้าจะซื้อกล้องตัวหลักเนี่ยก็ลองดูกันว่าเราจะใช้งานครอบคลุม ในการถ่าย ประเภทไหน แต่ถ้าเป็นกล้องตัวที่สอง ให้ดูในเรื่องว่ามันเป็นกล้องตัวที่สองเนี่ยที่ ให้มุมการถ่ายเนี่ย ที่แตกต่างไปจากกล้องตัวแรกเออผมจะมีไอเดียในการคิดในการเลือกซื้อกล้องอยู่ประมาณนี้นะ ในบรรดากล้องตัวเล็กด้วยกันตอนนี้มันจะมีเรื่องของกล้องที่เป็น Action Cam ใช่ไหมครับ แล้วก็ กล้องอ่าที่เป็น เอ่อ compact sensor หนึ่งนิ้ว อย่างตัวของในตระกูล Sony แซด วี วัน แบบเนี้ย เออมันหลากหลายมาก อันเนี้ยก็เลือกกันดีๆครับว่า เราต้องการ ให้การใช้งานเนี่ยมันเป็นแบบไหน เพราะว่ากล้องแต่ละแบบมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แม้ว่าจะเป็นกล้องเล็กเนี่ยแต่คือการใช้งานฟังก์ชันของมันเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนอันนี้เลือกกันดีๆครับ